สบายดี
สบายด
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ี สาวเสียงขวาง Channel
สาวเสียงขวางอีกละเด้อเด้อเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะพวกเราสองคนก็มาตามคำมั่นสัญญา คือเก้าว่ามื้อนี้เนาะสิพาทุกคนมาไล่อัตราการแลกเปลี่ยนเนาะระหว่างเงินบาทไทยนะทุกคนตัวอย่างคือ
แม่แล้ว
100 บาทเนาะมันจิถืกเงินลาวจักกีบหรือว่า 1,000 บาทจิถืกเงินลาวจักกีบหนาแล้วสำหรับมื้อนี้เราก็จะเอาวิธีการคิดไล่มาบอกทุกคนพร้อมเนาะเพราะว่าคลิปนี้เราก็จะเฮ็ดคลิปมีสาระนิดนึงมันบอก
แม่นแล้ว
<laughs> แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งวิธีการคิดไล่ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดซับหัวสิ่งคือเฮือซอง Sao Xiengkhouang แน่นอนทุกคนเนาะมาเอานี่ตอนนี้เราก็เกียมเงินมาเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเงินบาทไทยเนาะจะมีแต่ 100 บาทเท่านั้นเนาะทุกคน
แม่นแล้ว
อันนี้เงินบาทไทย
เพราะว่าพวกเราไม่มี
ไม่มีเงินบาทค่ะไปยืมเพื่อนเข้ามา <laughs> ก็มาเฮ็ดวิดีโอให้ทุกคน
กว่าจะยืมได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
นี่เนาะ มาให้ตัวอ้นจับแบบนี้ก่อน จับเอาลงในนี้หันนะลูกเอ้ย
จับอันนี้
อย่างนั้นทะเลเนาะมาทุกคนเริ่มเข้าเรื่องเลยเนาะตัวอย่างเขาอยากรู้ว่า เงินบาทไทยนี่นะทุกคน 100 บาทนี่นะมันจิถือกับเงินลาวเฮาจักกีบหรือว่าจักพันกีบเนาะเฮากะสิมีวิธีการคิดไล่แบบนี้ทุกคน
จักพัน
ตัวอย่างคือมื้อนี้เนาะสมมุติว่ามื้อนี้อัตราการแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยของเฮาแม่น296เฮากะเอาจำนวนอุ้ยตาเด้อ อันนี้เนาะมาลูกจีพาทุกคนมาไล่พร้อมๆกันเลยเฮาก็เอาจำนวน 100 บาทนี้เนาะสมมุติอัตราการแลกเปลี่ยนมื้อนี้เป็น296เนาะ
แม่นแล้ว
เฮาก็จะเอา 100 เอา 100 นี่เนาะ มาคูณกับ
296
296 แล้วก็เท่าจวดมาโลดนี่
จวด นี่
มันก็เท่าอยู่ 100 บาทก็เท่าอยู่ 29,600 กีบีเป็นเงินกีบเนาะทุกคนวิธีการคิดไล่กะง่ายๆแบบนี้เนาะตัวอย่างว่าอยากฮู้ว่า
9,600 ก บ
1,000 บาทมันจิเท่าหรือกีบหั่นน่ะเนาะ
มันจิถึกจักแสนเงินลาวเนาะ
มันจิถึกเท่าเดิมเงินกีบลาวเฮาก็เอา 1,000 คือเก้าทุกคนวิธีการคิดไล่กันง่ายๆเนาะ 1,000 คูณ
296
296 อัตราการแลกเปลี่ยนไล่เป็น 296 คือเก่าเนาะอันนี้ก็เป็นการสมมุติซื่อๆเนาะสมมุติว่าเป็น 296เพราะนกกับบ่ฮู้ว่ามื้อนี้หันก็เจ้าอัน ไล่แบบเลยเลยเนาะเพราะว่าอัตราการแลกเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแปลงไปทุกมื้อนะทุกคนมา
แม่นแล้ว มันบ่คือเก่า
296 คือเก่าเนาะก็จะเท่าอยู่ 296,000 กีบเนาะสำหรับอัตราการแลกเปลี่ยนถ้าว่าผู้เดินเนาะมาเที่ยวประเทศลาวอยากรู้ว่าวิธีการคิดไล่เงินอัตราการแลกเปลี่ยนต่างๆเนาะเป็นแบบเลยก็เอาเคล็ดลับตัวนี้เคล็ดลับตัวนี้เนาะไปใส่โลดทุกคนเอาจำนวน
คิดไล่ แลกเปลี่ยน แม่นแล้ว สามารถ
เงินบาททั้งหมดเนาะมาคูณให้อัตราการแลกเปลี่ยนมันก็จะออกมาเป็นเงินกีบลาว
แม่นแล้ว
แล้วอันนี้ก็คือเงินกีบลาวใบอ้ายโยปิว <laughs> อันนี้ก็คือเงินกีบลาวใบ 100,000 กีบ มาโตนจับไว้ดีๆได้เสียนี่บ่ได้เด้เนาะอัน 100 บาทนี่ก็ไปยืมหมู่มาบ่มีเงินบาท มีแต่บาทมีบาทบ่มีเนาะสองคนเฮา
พวกเขาก็มีหลายเนาะบาทมีแล้วบาทบ่มี
มีแต่บาทมีบาทบ่มี อันนี้บาทมีก็ไปยืมหมู่มา
บาทมี บาทมีนี่ยืมพวกเขามาเนาะบาทบ่มีแม่นบ่มีเลย
<laughs> นี่เนาะทุกคนสำหรับวิธีการคิดไล่อัตราการแลกเปลี่ยนเงินบาทไทย อยากรู้ว่า 1 ล้านบาท มันถึกเท่าเลยนี่เฮาก็เอา 1 ล้านบาทให้มาคูณอัตราการแลกเปลี่ยนตัวอย่างเป็น 296เฮากะคูณ 296 แล้วก็เท่าจวดออกมามันก็จะออกเลยเนาะทุกคน อันนี้ก็คือวิธีการคิดไล่แบบง่าย
ง่าย
ง่ายนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเอาส่ำนี้ก่อนแล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไป ถ้าอยากให้สองสาวน่าฮักนี่เนาะเฮ็ดคลิปอเดออีกก็สามารถคอมเมนต์เนาะ
คอมเมนต์
บอกพวกเราสองคนได้ แล้วคลิปเมื่อนี้เฮาจีมาเฮ็ดอเลอจีมาบอกอเลอเกี่ยวกับทุกคนเองเนาะกะถ้าติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายเนจิบาทมีบาทบ่มีจับไว้ดีลมพัดมาแหงจิเสีย <laughs>